สวัสดีครับวันนี้จะมา
พังพังพัง
ไลฟ์สดนะครับ
อีกงานนี้มาก็แต่วันนี้วุฒิใจสิบเพสิบเพ
ถนน
สิบพังพังพัง
ที่ตัดใหม่นะครับ เป็นถนน
อ้าว อย่าอย่า
นาไคร้นะครับ
ฟ้า
พ่อพ่อไลฟ์สดอยู่ลูก
อ้าวว่าอะไรสดกำลังอยากคุยอ่ะ
คุยกับใครไม่ได้คุยนี่อัดวิดีโอ
อยาก พ่ออ่านวิดีโอว่างจะพูดเสียงได้ไหม พูดเสียงได้ไหม
เนี่ย ถนนสวยงามมากเลยนะครับต่อไปก็จะไปขึ้นสะพาน ที่บ้านนาไคร้นะครับ ดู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 สะพานข้างหน้า
สะพานไหน
สะพานบ้านนาไคร้
สะพานใคร
บ้านนาไคร้
สะสะพานใคร
<laughs> นาไคร้
<laughs> ถึกแล้วนาใคร
นี่ครับ มาถึงบ้านนาไคร้แล้วนะครับ อำเภอหนองสูงยี่สิบกิโล
ไม่ได้ยินเสียงหนูนะ
วันนี้จะมุ่งหน้าไปมุกดาหารนะครับ
มุกทหาร
โดยเส้นทางใหม่นะครับ
มุกทหารหารยืนอยู่
ถนนสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับให้ดู
พ่อ ฟังพูดได้ไหม
ก็พูดอยู่นี่ไง
อาฟังอยากพูด อาฟังอยากพูดไลฟ์สดด้วยอ่ะ
ก็พูดอยู่เนี่ยมันเข้าแล้วเนี่ย
ว้า ย่า
เลยนะครับ อ่าตรงที่บ้านนาไคร้นะครับก่อนที่จะขึ้นสะพานนะครับ
กัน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 
ก็จะลอดอุโมงค์ด้วยนะครับมีลอดอุโมงค์แล้วก็มี ขึ้นสะพาน
จะขึ้นสะพาน
เนี่ยถึงแล้วนะครับขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพานไม่รอดไม่รอดไม่รอด
มีมีตรงตรงที่ลอดอยู่นะ ตรงนี้ขึ้นสะพานลูก
ไม่ ไม่ใช่พ่อพูดเลยสดสิ
ครับคนนี้กำลังขึ้นสะพานนะครับ อ่าขึ้นสะพาน
เอ้ ยแย่ได้ที่สุดในที่สุดก็ได้ขึ้นสะพานสักที
นี่ครับขึ้นสะพาน
ไม่ชอบลอดอุโมงค์
เป็นถนนที่ทำขึ้นใหม่นะครับ แต่ก่อนก็ยังไม่เสร็จตอนนี้เปิดใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก ต่อไปก็จะพา เราพาไปลอดอุโมงค์
สวยงามในอุโมงค์ที่ อุโมงค์เป็นสีชมพูด้วย
อืมเขาเจาะทะลุภูเขา
โอ้ย
ครับสวยงามมากครับบรรยากาศยามเย็น อ่าถนนมุกดาหาร
ได้ยินเสียงหนูหัวไหม
ได้ยินจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล จิงกาเบลปกปกโปลิ ก็ส่งมาละตรงตรงตรงมาเลยกี่ดอกละกาลอลอลอ สองสองสองไปดิกาดูไปดิกา
ปีนี้จะมา ที่มุกดาหาร จะมาอะไรนะลูก ไปเขาดาวที่มุกดาหาร
ไม่ใช่เพราะเงียบอ่ะมาเขาดาวบุกทหาร
มุกดาหาร
มา มาบุกทหารเขาดาว
มุกดาหาร
มุกทหาร
ดออาดา
ดาอาดา
มุกดาหาร
มุกทหาร
ดาดออาดา
ดาหาร
ดาหาร
อาคุณจะพูดอ่านเนี่ย
มุก มุก
ดาหาร
มุกดาหาร
มุกดาหาร
ถูกต้อง
พ่อกูพ่อเนี่ยมุกมุกทหาร
ดาดาบอเป็นท่า
พ่อเนี่ยมุกทหาร
มุกดาหาร มุกดาดออาดา
พ่อจะเนี่ย มุกทามุกดาหาร
ถูกต้อง
พ่อเนี่ย มุกทามุกดาหาร
ถูกต้องแล้ว
ตาตอนนี้จะจะ ตอนนี้
ใส่เข็มขัดดีๆ
โอ้ ก็ฟังนั่งบดีเองแหละ
เออนั่งดีๆ
เอาฟังก็ฟังมองไม่เห็นรถไงพ่อ ก็ฟังจะเลยจะยืนขึ้น
เออ
ตอนนี้เราจะขึ้นเขากันนะทุกคน
จ้าเออพูดได้พูดได้
กำลังขึ้นเขานะทุกคน เขาอยู่ฝั่งนี้แต่เราไม่ได้ขึ้นเขาเราเรา
อ่าซ้ายมือเป็นถนนเส้นเดิมนะครับ เส้นเดิมที่เข้ามุกดาหารนะครับ
ให้ก็ลาให้ก็บ้างพูดบ้างหน่อย
พูดเลยพูดเลย
ละเรา
อันนี้ถนน
กำลังไปหาแม่
สี่จราจรนี่เป็น กำลังเป็นถนนตัดใหม่นะครับ แล้วก็จะมี
พ่ออย่าเพิ่งพูดสิกำลังพูดอยู่ยัง
ข้างหน้านี้ก็เป็นช่วงถนนใหม่กับถนนเก่าตัดกันนะครับ
พ่อ เขาบ้างยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
ค่ะ
พ่อเงียบปากไม่ให้
ถนนเส้นเดิมนะครับซ้ายมือนี่ครับก็จะมีอุโมงค์ก็จะมีสะพานข้ามข้ามไปอ่าข้างข้างบนนี้ครับที่จะเห็นนี่ครับ
มันจะเป็นสัแบบมันจะเป็นเขา
ไป หนองสูงนะครับไปหนองสูง
ขึ้นนี่ขึ้นทะเล
เป็นถนนเส้นเดิม
นี่แย่เขา
แต่แต่ถนนเส้นใหม่นี่เขา
แย่
เขาตัด
นี่ไหน
เนี่ยลอดอุโมงค์แล้วลอดอุโมงค์แล้ว
หนูไม่รอดไม่รอดอ่ะ
เขาเจาะภูเขาเลยฮะตรงนี้เจาะภูเขาแล้วก็สร้างสะพานให้ให้กับอ่าไปหนองสูงนะครับ
เขาอุโมงค์วัดจิกีวัดจิกี พิกกี้
เราไม่ข้าม
พิกกี้
นี่ไงครับ นี่แหละครับนี่ถนน
ถ้าให้ให้ก็ฟังพูดหน่อยอะว่าอย่าเพิ่งพูด
พูดพูดพูด
พิก กี้ เราเรากำลังไป
อีกสักครู่ก็จะเจอช่องทางเนี่ยช่วงนี้แหละครับที่ที่สร้างอ่าเสร็จช้าเพราะว่า
เรากำลังไปหาแม่
เพราะว่าเขาตัดภูเขาไงนี่ไงเขาตัดภูเขาออกแล้วเขาก็ เจาะภูเขาแล้ว นี่ไง เจาะภูเขาเลย เห็นไหมครับซ้ายมือขวามือสวยงามคนจอดถ่ายรูป อ่าเยอะแยะเออเห็นไหมครับสวยงามมาก ที่มันช้าเพราะว่าเขาขุดแล้วก็เจอ อ่าเป็นทองคำอะไรนะครับ
ขุด
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ทองคำมันเป็นอะไรทองคำขาวอะไรเนี่ย
ขุดเพชรได้ไหมทุกคน
เออนั่นแหละมันแต่มันไม่มีค่า เขาก็เลย เอาไป
และศูนย์ไม่มีค่าไปเหนือหนึ่ง
นี่ไงครับถนนตัดใหม่สวยงามเข้ามุกดาหาร
และ
สวยงามมาก
และใครด้านหน้าเนี่ย
รถป้า รถป้า
ว่ามาแซงเขาเฮ็ดหยังอ่ะ
เราวิ่งช้าเนี่ย ถนนช่องสี่จราจรนี้เขาทำความเร็วมากเลยนะครับ
ทำไมป้าถึงเร็วกว่าเราอีกอ่ะ
ก็รถคันใหญ่ไง
ทำไม ทำไมรถป้าถึงเป็นคันใหม่อ่ะ เนี่ยแต่เป็นสีขาวเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นคันใหม่อ่ะ
อ่า
อ้ายเมื่อขี่เร็วมากเลย
ก็ จะรีวิวไปจนถึง อ่า จรดเส้นทางเดิมนะครับ
ขุดเพชรก็ได้นะทุกคน
ทางเดิม ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับดูความสวยงามของถนน อันนี้คือตัดใหม่
เห็นก้อนเมฆอย่างสวย
<laughs> พูดไปเลยลูกพูดไปเลย
ก้อนเมฆสวยมากเลย
ยูทูบเบอร์เด็กยูทูบเบอร์เด็ก <laughs> ในอนาคตในอนาคต
ซุปเปอร์ไซย่า ซุปเปอร์ไซย่า
ตัดข้ามช่องเขาแล้วก็ตัดข้ามเขาแล้วก็ ทะลุไปเลยนะครับ
ซุปเปอร์ไซย่าตอนสมัยเด็ก
ดูมันจะลด ระยะเวลาได้ เท่าไหร่
ว้า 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 ซุปเปอร์แมนมายัก